สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยนะครับ ช่องนี้ไม่ซื้อนะครับ ให้ความรู้อย่างเดียวนะครับ ในคลิปนี้ผมก็จะมาพูดถึงเหรียญชนิดราคา 50 สตางค์รัชกาลที่ 9 แบบหมุนเวียนปีพ.ศ. 2554 นะครับ มาฟังข้อมูลของเหรียญก่อนนะครับ ก็เป็นเหรียญชนิดโลหะเหล็กชุบทองแดงนะครับ ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางอยู่ที่ 18 มิลลิเมตรนะครับ น้ำหนักอยู่ที่ 2.4 กรัมนะครับ เป็นขอบเฟืองจักรนะครับ เห็นไหมครับ ขอบเฟืองจักรนะครับ ส่วนลวดลายบนเหรียญนะครับ ถ้าเพื่อนๆมองดูแล้วอาจจะรู้ด้วยตนเองอยู่นั้น ผมจะไม่พูดเยอะนะครับ คลิปจะยาวนะครับ ด้านที่ได้ชมอยู่นี้ก็คือทางด้านหน้าของเหรียญนะครับ เดี๋ยวมาชมทางด้านหลังของเหรียญครับ ครับ ด้านนี้ก็คือทางด้านหลังของเหรียญนะครับ เดี๋ยวผมจะขยายให้ดูนิดนึงนะครับ ว่าเป็นปีพ.ศ. 2554 นะครับ ด้านหลังของเหรียญนะครับ ก็จะเป็นพระเจดีย์วัดพระธาตุดอยสุเทพราชวรวิหารนะครับ ก็เป็นวัดที่งดงามนะครับ ก่อสร้างตามแบบศิลปะล้านนานะครับ อยู่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ เหรียญ50 สตางค์ปีพ.ศ. 2554 นะครับ ก็ไม่ใช่ปีพ.ศ. ที่ติดอันดับ1ถึง10 ผลิตน้อยหายากในเหรียญ50 สตางค์รัชกาลที่ 9 แบบหมุนเวียนแต่อย่างใดนะครับ ด้วยจำนวนการผลิตนั้นเยอะมหาศาลนะครับ จำนวนการผลิตนั้นอยู่ที่ 306,464,000 เหรียญนะครับ ถ้าถามว่าณปัจจุบันนี้ขายได้ไหม ผมจะตอบแบบเข้าใจง่ายๆนะครับ ถ้าเป็นเหรียญปกติผ่านใช้นะครับ ณ ปัจจุบันนี้ก็ยังไม่มีร้านค้าหรือว่านักสะสมนั้นประกาศรับซื้อหรือว่าตามหานะครับ แต่ถึงอย่างไรนะครับ ถ้าเพื่อนๆรักและชอบในการสะสมเหรียญนะครับ สะสมเพื่อความสุข สะสมเพื่อเป็นคุณค่าทางจิตใจ สะสมไว้เพื่อเป็นการศึกษานั้น เหรียญ50 สตางค์ปีพ.ศ. 2554 นั้น ก็สามารถสะสมได้นะครับ ถ้าหากว่ายังไม่มีนะครับ แล้วก็อยากจะหามาสะสมนะครับ ก็ยังสามารถได้พบเจอหาได้เองอยู่นะครับ ในระบบหมุนเวียนนะครับ ณ ปัจจุบันนะครับ แต่อนาคตต่อไปข้างหน้านั้น ผมเชื่อว่า ในระบบหมุนเวียนนั้นอาจจะหาเองได้ยากนะครับ มิฉะนั้นแล้วนะครับ ถ้าเจอเหรียญ50 สตางค์รุ่นนี้นะครับ ก็ให้สังเกตที่ปีพ.ศ.หน่อยนะครับ ถ้าเป็นปีพ.ศ. 2554 นั้น ก็สามารถเก็บสะสมได้เหมือนกันนะครับ ถึงแม้ว่าณปัจจุบันนี้จะยังไม่มีราคานะครับ แต่ถ้า ชอบและรักในการสะสมเหรียญนะครับ สะสมเพื่อความสุข สะสมเพื่อเป็นคุณค่าทางจิตใจนั้น ไม่ว่าเหรียญรุ่นไหนปีพ.ศ.ไหนชนิดราคากี่บาทนะครับ ก็สามารถสะสมได้ทั้งนั้นแหละครับผม ถ้าชอบและรักในการสะสมเหรียญนะครับ